สวัสดีครับอยู่ผม 9Pachara ครับผมวันนี้อยู่เกม lineranger ครับผมวันนี้เราอยู่กับ ซีรีส์ ดองรูบี้ถึง 7,000 รูบี้กันนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแต่ผมจะมีการ มาบอกการหาเพชรแล้วก็หาตั๋วกาชาได้ครับซึ่งตั๋วกาชาครับนี่ครับ ตัวเกมแจกมา2ตัวเกมแจกมา5ใบนะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์อีกอันนึงที่สามารถให้ได้อีก5อันครับ นี่ครับผมจะรับของมาก่อน โดย EP นี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมาเก็บรูบี้ประจำสัปดาห์แล้วก็มาดูว่าในสะสมครับผมจะทำทุกๆอาทิตย์เลยนะครับว่า เราจะได้รูบี้เท่าไหร่ แบบว่าเราเอาตัวมาตีบวกกันตีบวกกันใส่เข้าไปว่าจะดูว่าในแต่ละอาทิตย์เราได้เพชรเพิ่มเท่าไหร่ครับ ครับมาดูของเรา ของอาทิตย์นี้แล้วเราจะได้เท่าไหร่นะครับในสะสม โอ้ได้มา25เลยครับในสะสมผม โดยการหาเพชรในสะสมของผมนะครับคือการ เราจะเอาตัวที่มันเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมหาตัวให้ก่อน อย่างเช่นนี่ครับซัลลี่ก็ได้ซัลลี่ราชนี ผมจะเอาตัวเหมือนกันมาตีบวกกันนะครับ เอา ไม่มีตัว7ดาวเหรอ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อนก็ได้ครับ เราจะทำมาให้มันเป็นแม็กนะครับ แบบว่าเราจะใช้ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะใช้4ตัวในการทำแม็ก1ถ้าเป็นร่างอันต้าจะใช้20ตัวนะครับ เหมือนที่เราการปั้นกบ ดำขึ้นมาปั้นแม็กทีละตัวทีละตัวนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าตัวไหนผมจะทำแม็กได้ไหม ถ้าผมแนะนำถ้าจะทำแม็กจริงๆทำวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะ ได้คุ้มที่สุดเพราะว่า มันเป็นวันคูณด้วยครับอย่างพิโก้นะครับตัวนี้ก็ได้ มีร่างอันต้าครับแต่ผมใส่กบ8ดาวเข้าไปมันจะเป็นเวล140นะครับ กดไปปุ๊บ เราก็จะทำให้มันแม็ก เราไม่จำเป็นที่ต้องขึ้นก็ได้นะครับถ้าเราจะเอาแค่รูบี้ นี่ครับมันขึ้นมาใหม่ต้องสะสมผมแล้ว เราจะกดเข้ามา เราก็จะ ถ้าใครอยากเลื่อนหาถ้าใครอยากเลื่อนดูว่า เราทำตัวไหนไปแล้วบ้าง ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ ใครอยากกดรับทั้งหมดก็กดรับข้างบนนี่ผมได้ครับพิโก้ผมได้แล้ว กดรับมาครับ5รูบี้ นี่ครับเราก็หารูบี้ได้ง่ายๆแล้ว ส่วนใหญ่เราจะทำตัว หาง่ายครับในกาชาครับเนี่ยอย่างเช่นตัว3-4ดาวคือผมทำหมดเกือบจะหมดทุกตัวแล้วครับ เนี่ย รูบี้แต่ก่อนที่ผมทำได้โอ้โหได้เป็น500-600เลยครับทีนี้รูบี้เราก็ขึ้นมา800แล้วนะครับเนี่ย พวกนี้หาจากไหนนะครับผมจะใช้อย่างนี้ครับมากดมาที่กาชาครับ แล้วก็ใช้กาชา point นี่ครับกาชาตัวนี้กาชา F ตัวนี้เป็นการสุ่ม ตัวเราเชิญเพื่อนทุกๆวันนะครับเดี๋ยวผมกดรับก่อนครับเนี่ย กดรับเสร็จปุ๊บก็ส่งคืนด้วยครับ เราทำเพื่อ จะซื้อขนนกก็ได้ครับ หรือว่าจะมาสุ่มกาชาไปตรงนี้ก็ได้ กาชาเอ็มนะครับ ขอโทษ เราก็สุ่มไปครับ เราก็จะตัวไปตีบวกกันให้ได้เป็นแม็ก1ตัวครับ เราได้รูบี้พอนะครับ เราจะได้ตัวของศักยภาพด้วยครับ เพราะว่าเราได้เปิดตัวหาตัวใหม่ๆนี่ครับ เราก็เปิดไปเลย แล้วค่อยไปดูว่าตัวไหนมันจะ มีตัวเราปั้นแม็กได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสุ่มกาชา10ใบดูนะครับ โดยผม ไม่รู้ผมจะเอาตัวไหนดี เพราะว่าผมมีนี่ครับ มีบาวยมทูแล้ว มีซันลี่พิชเชอร์แล้ว ไอไว้ผมก็มีแล้ว ขาดนี่ครับนาฬิกาปู่ที่ยังไม่ได้ สล็อตพวกนี้ผมก็มีแล้ว เกมมืดก็มีแล้วครับ นี่ติกิผมก็ได้มาแล้ว ผมอาจอยากได้หม้อบินไหม หม้อบินนี้ได้มาก็ดีครับ หม้อบินไม่พอ ปูก็อยากได้ครับ คอมโบหยุด คอมโบและตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ครับหุ่นไลกา ลองดูครับ ตัว10ฟรีด้วยตัวฟรี10ใบที่ตัวเกมแจกมาให้เรา ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า ดูหน่อยว่าขอออกมาหน่อยได้ไหม ตัวนี้มาบ่อยนะครับ ผมจะ ถ้าจะไม่ผิดร่างอันต้า7ดาวของมันผมน่าจะทำเป็นแม็ก แล้วนะครับเนี่ย ตัวมันออกมาบ่อยเกินครับ โอ้โห เกลือครับ เค็มมากๆเลย นี่ถ้าจะไม่ผิดฮันนี่ โอ้นี่ครับพี่ผม นี่ตัวนี้ครับผมก็จะกดเพิ่มระดับครับ แล้วกดระดับ ranger เดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องใส่กบพวกนี้นะครับ เราใส่ตัวนี้ เนี่ย ให้มันตันเวล220 เดี๋ยวผมหาตัวใส่ให้มันก่อนนะ ตัวไหนที่ผมปั้นแม็กแล้วบ้างเนี่ย เรเน่นี่ผมก็ยังไม่แม็กนะครับ มีอันนี้เทพยุทธก็ทำแม็กได้นะ ขาดตัวเดียว เนี่ย มีอย่างเจม รถศึกใส่ไปเลยครับ เอาตัวไหนอีกดี อันนี้ขาดแล้วนี่เก็บไว้ก่อน เมอรี่ เอาไปก่อน เบอร์นาร์ดครับ เข้าไปแม็ก กดไปก่อน เราจะทำให้ตัวแม็กนะครับ แล้วเราก็จะได้รูบี้ในสะสมมา รองเท้าใส่ไป ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ คนนี้ฟองสบู่ มันจะได้ใช้ไหมนะ ตัวไหนนะ มีไอ้ใบนี้ครับ ไม่ใช่ นี่ครับ ก็ยัดแม็กไปเลย เราได้ปั้นแม็กมาเสร็จปุ๊บ เราก็ได้ทั้งนี่ ได้แม็กมาได้เพชรด้วย เดี๋ยวเราก็มาจะสุ่มรูบี้ดูครับ อัพรูบี้ในพีพีครับ โอ้ จบลีกเพชร2ครับ ของสัปดาห์นี้ ตั้งแต่ทำมาผมน่าจะจบเพชร2น่าจะ3อาทิตย์ได้มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ดูซิโอ้มีคนมาตีเราด้วย คนไทยซะด้วย โอ้โห เกียร์ตัวเขาดีมากเลย ครับก็สำหรับซีรีส์ ดองรูบี้7,000รูบี้ก็ EP ที่ 3 ก็เพียงเท่านี้ครับสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณครับ